ไปเลยครับหนูอยากไปฐานไหนก่อนไปเลยครับ อ่าทดลองวิทยาศาสตร์
เต้น เอา
อันนี้ทดลองเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับนี่นะ
สีเต้นระบำค่ะ
อ๋อสีเต้นระบำ
เอาจิ้มน้ำยาล้างจาน
อ่าดูที่ฐานสีเต้นระบำในวันวิทยาศาสตร์มันจะเต้นแบบไหน
แต่บัดที่นี้มันก็สิกระจาย
อ่าลองดูสิ
ลง สี
อ๋อเอาผสมสีลงไป เต้นหรือยังนี่เหรอ นี่แหละที่ว่าเต้นระบำ โอ้เต้นแล้วนี่
พอแล้วไอ้โอม
โอ้นี่ไง โอเค
ให้ผู้อื่น
อันอันนี้สีอะไรลูกนี่
อันนี้สีแดง
แต่มากเลย
สีสีสีเอาเอามาจากอะไรสีสี
กับสีเหลือง
เอา
สีผสมอาหารค่ะไอโอม
อ๋อสีผสมอาหาร
มาทางผีน้ำแดงเอามามา
อ่าเปลี่ยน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 
แล้วก็เอาไปไหนคะ
สีผสมอาหาร
ยามานี่
อืม
เอาสีไหนคะ เอาไปแม่
คนต่อไปมาทดลอง
อุ้ยผมก็อยากเรียนอันนี้แท้
นะ
สี
เดี๋ยวข้าว
อันอันนี้ฐานอะไรครับนี่
ลูกโป่งพองโต
ลูกโป่งพองโตทำยังไง ทำยังไงเอาลองดูสิเอาทำให้ดูหน่อยมันพองยังไงลูกเอาไหมหนูทำหรือยัง
เอาสีได้อีก
มามามาทำหน่อย
พอแล้ว
ไอโอมาเห็นนะ
โอ้มาทำลูกลูกโป่งพองโต
ไอโอเพื่อนคนละ
โอ้ทุบโอ้เอา ทุบไปแล้วพองเลยเอาไปจะเงินตัวล่ะ
โอ้ยเอาสีใด
มาคักไทยบ้านนี่
พ่อไป
ไหนไหนลองพ่อครูทำดูหน่อยเอาให้น้องน้องทำทำให้พ่อครูดูหน่อยลูกเอาทำทำหน่อยทำหน่อยเพราะ
แล้วก็จิ้มมองสี
ทุบ อุ้ย
ลงมองสี
เอาพองแล้ว เออแปลกเลย พองได้ยังไงงงงงงงไหมครับงงไหมมันพองได้ยังไงหนูงงไหมว่ามันพองได้ยังไงลูก เออถามพี่เขานะ เออ อ่าฐานลูกโป่งพองโตพอทุบลงไปแล้วมันจะพองใครยังไม่ทุบมีไหมนี่
เหยียบสร้างไอ้จุนหนีไปหา
เออมาทุบไหมมาทุบไหมมาทุบลูกโป่งไหมลูก
เขายังไม่ถึง
อ๋อเดี๋ยวโอ้ มัน
เจ้าค่อยจะ
โอ้โอ้อันนี้เออเออไปเอา
กินนม เดี๋ยว
เอาลองเอาดิลองทุบดิเธอทุบดิ
สีบอก
ทุบลงไปแรงๆ เออเรียบร้อยป่ะนี่พองหรือยัง ไม่พองไม่พอง ทุบไหมทุบไหม
ไอโอมทำมาบอก
เออ ก็ทุบแห้งหมดดิวะ
เอาสีหยัง
สีแดง ชื่อใหม่ปะ
เอา
โอ้ปล่อยบีบแล้วกับปล่อย
อ๋อมันไม่เออ เออ
หยุดยาไปหมองอื่นนะ
เออ เออนั่นนั่นเอาพองแล้วเว้ยเออแบบนี้ของแท้
นั่ง
เออได้แล้วได้แล้วเออ
สีมานี่น้ำยาล้างจาน
อืม
เรียกข้างในเป็นอย่าง
อ่ะ
เอาเอาสีใด
อ่าลองดูสิลองดูสิอ่าทำไง
เออ
อันนี้สีเต้นระบำมันเต้นระบำจริงหรือเปล่าไหน ไหนเต้นระบำจริงหรือเปล่า
แล้วก็เอาข้าวต้นบาท
อ่า
เอาจิ้มน้ำยาล้างจาน
อ่า ทำให้มันเต้นระบำ ทำให้มันเต้นละ
แล้วก็จิ้มมองสี
ทำให้มันเต้นระบำหน่อย
จิ้มลงมองสี เอาสีแดงวุ้ย
แต่ว่าได้จิ้มอยุเต้นแล้ว
เออเต้นแล้วเว้ยเออจริงๆด้วยเว้ย
ลองคนดูทิม
นั่นเต้นหนีออกเลย
กลุ่มใด
ทิมลองคนดูเหรอ
เออ
เอาไปพูด
โอเค อันนี้ทดลองอะไร อันนี้ฐานอะไรครับนี่
สนุกกับฟองสบู่
สนุกกับฟองสบู่โอ้ลองทำให้ดูดูว้าย my god โว้ โว้ โอ้ อันนี้ฟองนี่เกิดจากฟองสบู่เนาะ โอ้โห อ่า อัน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 นี้คืออะไรเนี่ย อันนี้ฐานฐานอะไรนี่ นี่
ฐานฐานจิ้ม
โอ้จิ้มจิ้มถุง อ๋อ
น้ำครับ
ฐานทะลุ โอ้กำลังไปเตรียมอุปกรณ์อยู่ใช่ไหม
ใช่อ่ามัน
อืม
แรงทีนี้มันก็เลยดูดน้ำอะไรขึ้นมาลูก เพราะอ่าแก๊สอะไรหมดก่อนลูกแก๊สอะไรหมดคะแก๊สออกซิเจนที่มันเผาไหม้หมด แล้วมันจึงเกิดแก๊สอะไรขึ้นมาคะ
คาร์บอนไดออกไซด์
อ่าคาร์บอนไดออกไซด์มันจึงดูดน้ำอะไรดูดน้ำขึ้นไปในแก้ว
อืมโอ้คือเก่งแน่ อ่าตัวคือเก่งนะวะ
เพราะแล้วทีนี้ทำไมน้ำมันไม่ออกมา ในนี้มันมีอะไรคะ แรงดันอะไร
ตอบตอบแม่
ดันอะไร
ตอบ
อากาศอ่าดันน้ำใช่ไหมคะไม่ให้น้ำมันหลุดแต่ถ้าครูเปิดออกมาเป็นยังไงลูก
นั่น
น้ำออก
อ่าน้ำก็รั่วถูกต้องไหมคะ
นั่นเห็นไหมล่ะ โอ้คือเก่งใช่ปะ
อันนี้ก็เป็นเทียนครอบแก้วนะลูก
อ่า อันนี้ฐาน
เริ่มทำหรือยัง
ฐาน
อ่าการเผาไหม้ของแก๊สออกซิเจนมันหมดเกิดแก๊สอะไรขึ้นมาเมื่อกี้
คาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์ก็
เฮ้ยคือเก่งแท้ อ่าคือเก่งใช่ปะ อ่าตัวคือเก่งแท้นี่
คะ โอเคเดี๋ยวครูจะรันถังเดี๋ยวครูจะใกล้เสร็จหมดแล้วนะเดี๋ยวนี้
อัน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 นี้ฐานอะไรครับเนี่ยนี่ฐาน
ฐานเทียนไขดูดน้ำ
เทียนไขดูดน้ำเธอเธอเห็นหรือยังเธอเห็นมันดูดหรือยัง เออโอ้ อืม โอ้มีหลายๆฐานเนาะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม